ใส่ปุ๋ยไม่รู้ว่าดินมีแร่ธาตุ NPK เท่าไหร่ เหมือนกับ ตาบอดเดินคลำทางนะครับ ปัจจุบันเราเห็นใครใส่ปุ๋ย NPK ปุ๋ยเคมีพวกนี้ เราก็ใส่ตามเข้าไปตามเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าดินเนี่ยมันเป็นกรดด่างเท่าไหร่ พอใส่ไปแล้วเนี่ยมันยิ่งใส่มากปุ๊บเนี่ยแร่ธาตุมันก็ไม่เคลื่อนที่นะครับ เพราะว่าดินเป็นกรดนะครับ NPK เพราะฉะนั้น <coughs> เราควรจะต้องรู้ว่าดินเรามี NPK เท่าไหร่นะเราจะได้ ใส่ปุ๋ยถูกประหยัดแล้วก็ดินไม่เสียนะครับ มาดูครับ เริ่มแรกเลยในการทำเกษตรเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ดินเราเป็นกรดหรือไม่นะครับ ถ้าดินเป็นกรด กรดจะไปบล็อกธาตุอาหารในดินไม่ให้เคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นพืชก็จะกินไม่ได้ แล้วเป็นบ่อกเกิดแห่งเชื้อรานะครับเขาเรียกว่าฟูซาเรียม <coughs> หรือราไฟทอปธอร่าหรือพิเทียมนะครับ พอดินเป็นกรดพบไอ้พวกนี้ชอบ พอดินเป็นกรดมันก็เติบโตเร็วแล้วก็ไปกินรากพืชที่ทำให้พืชเนี่ยยืนตายนะครับ ส่วนไอ้ตัว NPK นี่นะครับไอ้ตัวเนี้ยตัวสำคัญที่ <coughs> เราจะต้องรู้ NPK มีเท่าไหร่นะครับ เราจะได้ไม่เปะปะในการใช้ปุ๋ยนะครับ เอาละสิ แบตหมด ครับ NPK เราต้องทราบก่อนนะครับว่ามีตกค้างอยู่ในดินเท่าไหร่นะครับ <coughs> โอ้อันนี้แบตหมดนะครับ ตัว N <coughs> แบตหมด ทีนี้เรามาดูตัว P ครับ <coughs> ตัว P ดินของเรา P 18 ตอนนี้นะครับณขณะนี้ก็ P เรามาเทียบดูว่าควรจะต้องอยู่ในเกณฑ์กลางนะครับก็คือ6ถึง10อันนี้18ถือว่าดีนะครับเกินค่ามาตรฐานนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัว K นะครับควรจะต้องมี50ถึง80อันนี้มี42น้อยไปนิดนึงนะครับเพราะนั้นเราต้องเพิ่มตัว K ขึ้นมาโดยการใส่ปุ๋ยเฉพาะตัว K ลงไปนะครับ แค่นี้เองครับ <coughs> เราก็จะได้พืชที่แข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคนะครับ